Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวพส เปิดตัวเครื่องหมาย Eco Brand สินค้าดีจากเกษตรกรดีสู่ผู้บริโภคที่รักสิ่งแวดล้อม สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน หรือ สวพส มีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการหลวงและขยายผลความสำเร็จไปยังพื้นที่สูงในประเทศ รวมถึงการวิจัยและพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูง โดยอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและนานาประเทศเพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรม ด้วยการประกอบอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทดแทนการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมที่ใช้พื้นที่มาก สูญเสียพื้นที่ป่าและเกิดฝุ่นควันจากการเผา สวพส ได้เปิดตัว Eco Brand หรือเครื่องหมายรับรองสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คือสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐาน แก๊ปและเกษตรอินทรีย์ จากการผลิตของเกษตรกรที่มุ่งมั่นดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการประกอบอาชีพในพื้นที่ที่ถูกต้อง ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและไม่เผา สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อส่งมอบสินค้าที่ดีและปลอดภัยให้ผู้บริโภคที่ใส่ใจธรรมชาติ Eco Brand คือสัญลักษณ์ความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ทั้งเกษตรกรตลาดและผู้บริโภคในการช่วยกันดูแลรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันโดยเฉพาะการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือทำไร่หมุนเวียน มาสู่การทำเกษตรที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หันมาปลูกพืชทางเลือกเช่นผักปลอดภัยกาแฟและไม้ผลภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย Good Agricultural Practice แก๊ป และเกษตรอินทรีย์ที่ใช้พื้นที่น้อย สร้างผลตอบแทนสูงและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายที่ต้องการสร้างการรับรู้ Eco Brand เพื่อให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและผู้บริโภคได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มีตราสัญลักษณ์นี้นำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วยระบบตรวจสอบที่โปร่งใสบนฐานข้อมูลเกษตรกรสามารถบอกได้ว่า ใครเป็นผู้ปลูกอยู่ที่ไหนและปลูกอย่างไร โดยมีระบบสอบทวนย้อนกลับ Traceability System ที่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของสินค้าได้ทุกขั้นตอนอย่างแม่นยำ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าสินค้าเกษตรที่คุณเลือก ไม่เพียงปลอดภัยต่อสุขภาพ แต่ยังช่วยรักษาป่าลดหมอกควันและสร้างรอยยิ้มให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูง สวพส.
ได้เริ่มดำเนินการรับรอง Eco Brand เมื่อปีพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีเกษตรกร สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ห้าสิบสาม กลุ่มที่ได้รับการรับรองใน เจ็ด ชนิดพืชรวม ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ แปลงประกอบด้วยกาแฟ เก้าร้อยสิบสาม แปลงโกโก้ สิบเจ็ด แปลงชา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แปลงพืชผัก สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แปลงพืชท้องถิ่น แปดสิบหก แปลงไม้ผล อะโวคาโด เสาวรส องุ่น มะม่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แปลง และพืชไร่ แปดสิบแปด แปลงทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้า Eco Brand จากทุกภาคส่วน และแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างได้อย่างยั่งยืนผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้า Eco Brand ได้ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ของดีบนดอย เป็นช่องทางติดต่อระหว่างเกษตรกรบนพื้นที่สูงกับผู้บริโภคโดยตรงช่วยเพิ่มโอกาสทางการตลาดและสร้างความมั่นใจว่าสินค้าที่เลือกซื้อมาจากระบบเกษตรที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่คุณเลือก Eco Brand คุณคือคนดีที่ช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ยั่งยืน เว็บไซต์ ของดีบนดอย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ฟาร์มทีดี ดอท เฮอร์ดี้ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ช็อป สแลช
ครับ ครับคือคือตอนนี้ภารกิจสำคัญของของเราเนี่ยเราเราต้องทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ นะครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่บนพื้นที่สูงเนี่ย อาชีพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมชาวบ้านที่เขาช่วยดูแลรักษาป่าเนี่ย วันนี้เราไม่รู้หรอก ตัวตนเขาอยู่ตรงไหน นะครับ เรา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 ทำให้เกิด Eco Brand ขึ้นมาเนี่ย เราอยากให้เป็นสัญลักษณ์ที่ให้กับกลุ่มเกษตรกรให้กับเกษตรกรที่เราส่งเสริมอาชีพคนที่เขา คนที่เขาทำการเกษตรนะครับที่ปราณีตใช้พื้นที่น้อยไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมแล้ว เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แสดงตัวตนแสดงผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรให้ผู้บริโภคซึ่งไปปลายทางคือตลาดเนี่ย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยว่า จะช่วยกันเลือกซื้อสินค้าอุดหนุนสินค้าจะช่วยกันขยายตลาด วันนี้เราต้องการตลาดที่กว้างมากขึ้นเพื่อให้เป็นช่องทางสำหรับเกษตรกรที่เขายังด้อยโอกาส ขาดโอกาสทางการตลาด นะครับ จริงๆแล้วตั้งใจให้เป็นสัญลักษณ์ที่ผู้บริโภค ได้เห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ของของการทำเกษตรทำผลิตภัณฑ์ที่ดีจากคนที่เขาตั้งใจที่จะ ช่วยประเทศชาติในการที่จะฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม วันนี้ตลาดที่กว้างขึ้นจากการยอมรับของ Eco Brand เนี่ยมันจะช่วยให้เราเราสามารถขยายการส่งเสริมไปช่วยเกษตรกรที่ยากไร้ให้มีอาชีพให้มีตลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเจตนาจริงๆนะเราต้องการความเป็นอยู่ของประชาชน เราต้องการสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแต่มันต้องขับเคลื่อนด้วยตลาด ที่มันเป็นโอกาสของของของเกษตรกรนะ
ตอนนี้มีเรามีคนที่ได้ Eco Brand เยอะไหมคะ
เราส่งเสริมอาชีพชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วขณะนี้มากกว่าหมู่พันหนึ่งพันหมู่บ้าน คนที่รับการส่งเสริมนับเป็นหมื่นๆครัวเรือนแต่คนที่มีผลผลิตเข้าสู่ระบบแล้วเรามีแผนที่รายแปลงของเกษตรกรมีพิกัดชัดเจนส่งเสริมมาตลอดเวลาขนาดนี้มีอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ครอบครัว นะครับแล้วก็ ห้าพัน ครอบครัวเนี่ยรวมกันเป็นกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนประมาณหนึ่งร้อยกว่าแห่ง มีโรงคัดบรรจุมีห้องวิเคราะห์สารมีระบบการดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้า ได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยจากกรมวิชาการไม่ว่าจะเป็น จี เอ พี หรือเกษตรอินทรีย์คนเหล่านี้ เป็นกลุ่มที่สำคัญสินค้าตรงนี้เองก็นับร้อยๆรายการเราให้สัญลักษณ์ไปกับกลุ่ม นะครับเรามีมี กรรมการมีคณะทำงานมีระบบที่ดูแลว่าเกษตรกรเหล่านี้ เป็นคนที่ปรับปรับระบบการเกษตรจริงหยุดการเผาโดยสิ้นเชิงแล้วแล้วสร้างสินค้าต่างๆขึ้นมานะครับขณะนี้ก็ก็ประมาณ ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่าครัวเรือน นะครับ
เขาทำให้การมี Eco Brand นี่ทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้น
เอ่อ ดีขึ้นแน่นอน วันนี้เนี่ย ชาวบ้านไม่ได้ได้หวังร่ำรวยนะครับชาวบ้านเองเนี่ยความจำเป็นคือทำให้ครอบครัวเรือนอยู่ได้ครัวเรือนบนที่สูงวันนี้เองเนี่ยต้องมีรายได้ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อปีถึงจะพออยู่พอส่งลูกเรียนวันนี้เนี่ย การมีตลาดมันทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะในเชิงปริมาณเนี่ยขยาย ไปช่วยชาวบ้านที่เขายังไม่มีอาชีพให้มีอาชีพเพิ่มขึ้น ในคนที่มีอาชีพอยู่แล้วเนี่ยเมื่อสินค้า มีความเชื่อมั่นนะครับ การแข่งขันกับตลาดต่างประเทศ ความเชื่อมั่นของของตลาดภายในมันจะทำให้ความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ของชาวบ้านอย่างน้อยมีความมั่นคงเมื่อคนยอมรับมากขึ้นสินค้าดี คนก็พร้อมที่ช่วยเหลือประชาชนราคาที่ที่ที่มัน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 เหมาะสมมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเราหวังว่ามันจะเป็นเครื่องมือที่ทั้งช่วยคนในวงกว้างและทำให้คนที่ทำอาชีพอยู่แล้วเนี่ยมีความมั่นคงมีรายได้ที่ที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เราได้มาคือสิ่งที่ทำมันมั่นคงเนี่ย ทรัพยากรธรรมชาติที่เหลือเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ว่างจากการทำการเกษตรมันจะถูกเปลี่ยนไปโดยโดยหน่วยงานจะไปผลักดันให้ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นมากขึ้นเพิ่มสีเขียวปลูกป่ามากขึ้นปลูกไม้ใช้สอย เราเราจะได้หลายๆทางเข้ามาด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
วันนี้ Eco Brand นี่ได้ไปสู่ต่างประเทศยัง
ผิดผลส่วนใหญ่ของในประเทศไทยในเขตภาคเหนือเราเนี่ยเป็นสินค้าเพื่อการบริโภคภายในประเทศ นะครับอาจจะมีบางรายการที่เริ่มมีตลาดต่างประเทศผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ผักอินทรีย์เนี่ยเริ่มมีการส่งออกต่างประเทศแต่ขณะนี้หรือกาแฟเริ่มมีบ้างแต่ Eco Brand เนี่ยเป็นงานที่เรากำลังเริ่มเริ่มขึ้นมานะครับเราเราคิดว่า Eco Brand เนี่ย ในระดับของในประเทศเราเองเนี่ย ยังมี ยังมีโอกาสมากมายมโหฬารนะครับ แล้วในส่วนของต่างประเทศเนี่ยผมเชื่อว่ามั่นว่าถ้าตรงนี้มันอาจจะเป็นเป็นเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะปรับตัวไปสู่ต่างประเทศ ซึ่งต่างประเทศเนี่ย มีความเข้มข้นเรื่องเหล่านี้มากมากมากจริงๆนะมากจริงๆมันเป็นฐานของการพัฒนาต่อไป นะ
Eco Brand เนี่ยสมมุติว่าเกษตรกรที่ได้รับเนี่ยเขาสามารถจะต่อยอดตัวเนี้ยไปอะไรยังไงได้บ้างคะ
เออเราเราทำ Eco Brand เนี่ยเป็นการรับรองเกษตรกร ในแหล่งผลิตในกลุ่มที่มีตัวตนชัดเจนเขาก็ใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์เนี่ย ไปใช้ในการเจรจาทำธุรกิจกับภาคเอกชนบริษัทลูกค้าที่จะมาร่วมมือกัน ผมอย่างวันนี้ มีภาคเอกชนจำนวนมากที่อยากจะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยจะต้องเอางบประมาณไปปลูกป่าไปทำอะไรวันนี้ถ้าอยากได้สิ่งแวดล้อมเข้ามาทำธุรกิจกับกลุ่ม กลุ่มก็คุยกันนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ไปช่วยภาคเอกชนให้เขามีความรู้ว่าเอ๊ะเขาทำแล้วเขาสินค้าเขาเป็นสินค้าที่ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมก็เป็นเงื่อนไขต่อไปในทางธุรกิจเมื่อธุรกิจเขาเติบโตเกษตรกรก็ขยายผลิต เข้าไปได้
ผอคะ Eco Brand นี่ทำในพื้นที่สูง อย่างเดียวหรือว่า
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเนี่ยเราทำงานบนพื้นที่สูง เป็นพื้นที่เปราะบางคือกลุ่มเกษตรกรนี่เขายากจนแล้วเขาขาดอาชีพสองเนี่ยพื้นที่เหล่านี้มันคือป่าต้นน้ำลำธารของคนทั้งประเทศ เราทำเรื่องนี้เพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยสองเรื่องนี้นะครับแต่ผมคิดว่าหลักคิดของ การทำการเกษตรที่มันดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นหลักสากลไม่จะเป็นพื้นที่ราบเป็นต่างประเทศแต่ว่าจุดวิกฤตมันอยู่บนพื้นที่สูง มันเป็นจุดที่เกิดปัญหาที่เราอยากช่วยกันอยู่เราอยากช่วยกันฟื้นฟูป่าเราอยากช่วยกันลดหมอกควันอันเนี้ยมันมันเป็นเป็นสิ่งที่มัน ของประเทศณเวลาเนี้ยนะฮะ
ก็ท้ายนี้นะคะ ให้ท่านผอเชิญชวนให้ ท่านผู้ชมมาเที่ยวงานแฟร์เอ็กซ์โป
งาน วันนี้นะงานวันนี้ที่นี่นะงาน Farm Expo สองพันยี่สิบห้าเนี่ยผมว่ามันเป็นงานที่สำคัญมันเป็นงานที่เราจะเห็น อะไรที่หลากหลาย แต่ผมไม่ได้มาสถาบันไม่ได้มาด้วยเทคโนโลยีที่ ที่ ล้ำสมัย วันนี้เรามาด้วยข้อเท็จจริงเรามางานด้านสังคมนะครับแต่ว่าเอาความรู้ดีเข้าไปใส่คนที่มาที่เนี่ยผมว่าจะจะเข้าใจเกษตรไทยจะเห็นตั้งแต่รากฐานไปจนถึงอนาคตคือความก้าวหน้า เสร็จแล้วถ้ามาที่เนี่ย นอกจากได้รู้ได้เห็นแล้วเนี่ย มันจะมาช่วยกัน ช่วยกันว่า มันจะนำประเทศไทยเราในภาคเกษตรภาคประชาชนไปไปอย่างไรนะ นะผมผมว่ามันเป็นความร่วมไม้ร่วมมือ ทั้งคนที่มาร่วมกันจัดงานทั้งคนที่มาชมงานนะครับความรู้ความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับทิศทางการมองที่มันกว้างและมองตรงกันอยากเชิญชวนฮะอยากเชิญชวน ฮะ งานนี้ที่ เมืองทองธานี วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับสี่วัน ผมเองก็อยู่ที่นี่ตลอดนะครับมีสินค้ามีเกษตรกรมาร่วมงานกันนะครับ ครับสวัสดี